บทที่สี่สิบเจ็ด นางสาวเตย นายสมชายยกสำรับลงมาข้างล่าง นายขุนทองกำลังจะตามลงมาก็พอดีกับท่านพระครูถามขึ้นว่า งานสวดศพเจ๊นวลศรีเรียบร้อยดีใช่ไหมเขาเคลื่อนศพมาถึงวัดตอนกี่โมง ไม่มีศพใครมาเลยนี่ฮะหลวงลุง พระมหาบุญท่านก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงไม่เป็นไปตามที่หลวงลุงสั่งเอาไว้ หลานชายรายงาน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าลูกหลานก็คงจะเปลี่ยนใจไม่เอามาไว้วัดนี้กระมัง ที่จริงรับปากคนตายไว้แล้วไม่น่าจะเสียคำพูด ท่านตำหนิไกลๆตำหนิคนเป็นลูกหลานของเจ๊นวลศรี เขาคงคิดว่าตายไปแล้วคงไม่รู้เรื่องมั้งฮะ นี่ถ้าเป็นหนูจะกลับมาหักคอให้ตายทั้งขโยงเลย โทษฐานที่ขัดคำสั่ง หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดขบเคี้ยวเคี้ยวฝันพูด เอาเถอะเอาเถอะลงไปกินข้าวได้แล้ว กินเสร็จช่วยไปตามแม่หนูคนนั้นมาพบข้าหน่อย คนที่เองพาไปฝากไว้ที่โรงครัวน่ะ ท่านออกคำสั่ง นางเตยนั่นหรือฮะหลวงลุง เห็นพวกแม่ครัวเขาพูดกันว่าสงสัยมันจะท้องเพราะอาเจียนโอกโอกทุกเช้า เองเพิ่งรู้หรือข้ารู้มาตั้งนานแล้ว ท่านพระครูว่า แต่หนูว่าหนูรู้ก่อนหลวงลุงอีกนะ หลานชายไม่ยอมแพ้ ถ้าเองรู้จริงก็บอกข้ามาสิว่าเขาท้องได้กี่เดือนแล้ว สามเดือนฮะ ชายหนุ่มตอบค่อนข้างมั่นใจ นั่นแสดงว่าเองรู้ไม่จริง ถ้ารู้จริงต้องตอบว่าสี่เดือน ข้ารู้ตั้งแต่วันแรกที่เห็นหน้าเขา เองอย่ามาทำเก่งกว่าข้าหน่อยเลยเจ้าขุนทองเพราะคนที่เก่งกว่าข้าน่ะพากันตายไปหมดแล้ว ท่านตั้งใจยั่วหลานชาย หากคราวนี้นายขุนทองไม่โต้ตอบเพราะรู้สึกหิวจึงยกถ้วยชามเดินลงมาข้างล่างซึ่งนายสมชายรออยู่ ทำไมเองช้านักวะ ก็ไหนว่าหิวไง ลูกศิษย์วัดต่อว่าเพราะลงมาคอยค่อนข้างนาน ก็หลวงลุงนะสิถามโน่นถามนี่อยู่ได้ เขาโยนความผิดไปให้ท่านเจ้าของกุฏิ ท่านถามอะไรเองก็ตอบตอบไปเสียก็หมดเรื่องข้าว่ามัวแต่ต่อล้อต่อเถียงท่านอยู่นะสิ รู้นิสัยเองหรอกนา คนมากวัยกว่าพูดดักคอ เอาเหอะเอาเหอะหนูหิวแล้วกินข้าวกันดีกว่า อิ่มแล้วค่อยเถียงกันใหม่ นายขุนทองพูดตัดบท และคนทั้งสองก็ก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารโดยไม่พูดไม่จา นายสมชายคิดว่าอิ่มแล้วจะของีบสักพักใหญ่ๆแล้วก็จะตื่นขึ้นมาล้างรถ แดดล่มลมตกจึงจะขี่จักรยานคู่ชีพไปบ้านเหนือ ขืนไปแต่วันก็อายชาวบ้านร้านถิ่นเขา จะต้องถูกครหาว่ามานั่งเฝ้าสาวจนไม่เป็นอันทำมาหากิน พวกชาวบ้านเขาจ้องจะนินทาอยู่แล้ว ถึงไม่เคยไปทำอะไรให้เขาต้องเดือดร้อนรำคาญใจก็มีสิทธิ์ถูกนินทาได้ อิ่มหมีพรีมันกันแล้วนายขุนทองก็ออกคำสั่ง พี่ช่วยเก็บสำรับล้างด้วย หนูจะไปตามนางเตยมาพบหลวงลุง เองก็ล้างก่อนซีแล้วค่อยไปข้าง่วงเมื่อคืนกลับดึกแล้วยังต้องมาปิดประตูแทนเองอีก เขาถือโอกาสทวงบุญคุณ งั้นพี่ไปตามนางเตยมันแทนหนูได้ไหมล่ะ คนอ่อนวัยกว่าต่อรอง ข้าจะไปก็ได้แต่มันน่าเกลียดเพราะข้ามันเป็นผู้ชายเองไปน่าดีแล้วผู้หญิงเหมือนกันค่อยพูดกันรู้เรื่อง ประโยคหลังถูกใจนายขุนทองเสียนักเขาจึงเก็บสำรับไปกองรวมไว้หลังกุฏิแล้วเดินไปตามนางสาวเตยคิดว่ากลับมาจึงค่อยล้าง นายสมชายจึงถือโอกาสเข้าไปแอบนอนในห้องนายขุนทองขืนขึ้นไปในห้องตัวเองคงต้องถูกท่านพระครูซักไซ้ไล่เลียง แล้วก็คงไม่มีโอกาสได้นอนเพราะท่านไม่ชอบให้ใครนอนกลางวัน ท่านว่าจะทำให้เป็นโรคเกียจคร้าน ตั้งแต่เข้ามาปรนนิบัติรับใช้ท่านก็ยังไม่เคยเห็นท่านนอนกลางวันเลยสักครั้ง แม้ในยามอาพาธเจ็บป่วยหมอสั่งให้พักผ่อนมากๆท่านก็ไม่ค่อยจะปฏิบัติตามคำสั่งของหมอ ครั้นถูกหมอต่อว่าท่านก็ออกตัวว่า อาตมากลัวจะมีโรคแทรก เมื่อหมอถามว่าท่านกลัวโรคอะไรแทรกท่านก็ตอบว่า โรคเกียจคร้าน ถ้าอาตมาขืนนอนกลางวันรับรองว่าต้องถูกโรคเกียจคร้านแทรก หมอก็เลยต้องยอมจำนนต่อเหตุผลของท่าน แล้วท่านก็คงจะเกรงใจหมอเพราะนานๆจึงจะอาพาธสักที และหากอาการไม่หนักหนาสาหัสจริงๆแล้วก็จะไม่ให้หมอได้รู้เป็นอันขาด นายขุนทองเดินไปตามนางสาวเตยที่โรงครัว ถ้าหากไม่พบก็ว่าจะลองไปถามพวกแม่ครัวเขาดู บังเอิญได้ยินเสียงโอกอากอยู่ทางด้านหลัง จึงเดินไปยังที่มาของเสียงเตยหลวงลุงให้มาตามเองไปพบ เขาบอกขณะที่ฝ่ายนั้นโก่งคออาเจียนเอาอาเจียนเอา ตกลงท่านจะให้หนูบวชหรือเปล่า พี่ขุนทองรู้ไหม นางสาวเตยถามเมื่อหยุดอาเจียนแล้ว เขาเองท้องไม่ใช่เหรอ คนท้องเขาบวชกันซะที่ไหนล่ะ ใครว่าหนูท้อง หนูเป็นโรคกระเพาะต่างหาก คนท้องสี่เดือนยังไม่ยอมรับความจริง เองจะปิดไปทำไมกันวะ อีกหน่อยท้องมันก็ป่องออกมา ว่าแต่ว่าเองท้องได้กี่เดือนแล้ว คนถามมองดูท้องของอีกฝ่าย ซึ่งนูนขึ้นมานิดเดียวเท่านั้น สามเดือนจ้า นางสาวเตยตอบ ว่าแต่ว่าพี่อย่าบอกหลวงพ่อนะ ไงไงหนูขอบวชสักเดือนสองเดือน พอท้องมันโตค่อยสึก หล่อนพูดเอาแต่ได้ ข้าไม่ออกความเห็นดีกว่า เองไปคุยกับหลวงลุงเอาเองก็แล้วกัน แต่ท่านรู้นะว่าเองท้องน่ะ ท่านว่าเองท้องได้สี่เดือน แต่ข้าว่าเองท้องสามเดือน ข้าชนะท่านแล้ว นายขุนทองคิดว่าจะต้องไปชี้แจงข้อเท็จจริงกับท่าน ในที่สุดเขาก็ชนะท่านจนได้ ก็นางเตยมันว่ามันท้องสามเดือนนี่นา ท่านรู้ได้ยังไงล่ะพี่ หรือพวกแม่ครัวแอบไปบอก ถ้าเป็นอย่างนั้นหนูจะด่าให้เปิงเชียวละ คนจะบวชชีแสดงอาการเกรี้ยวโกรธ ไม่มีใครบอกท่านหรอก ท่านรู้เอง เองไม่รู้อะไร หลวงลุงท่านตาทิพย์นะ สามารถเห็นอะไรอะไรที่คนธรรมดาธรรมดาไม่เห็น เอาเหอะ อย่ามัวชักช้าร่ำไร เดี๋ยวท่านจะรอ ไปกันเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบก็เดินนำนางสาวเตยมาที่กุฏิ ท่านพระครูลงมานั่งรอที่อาสนะแล้ว เมื่อไปถึงหล่อนกราบสามครั้ง แล้วตั้งคำถาม ตกลงหลวงพ่อจะให้หนูบวชเมื่อไหร่คะ หนู อย่าพูดเอาแต่ได้อย่างนั้นสิ คิดให้ยาวๆหน่อย หนูไม่กลัวว่าจะทำให้เสียชื่อวัดหรือไง ถ้าหนูมาคนเดียว หลวงพ่อจะให้บวช แต่มาสองคนบวชไม่ได้ หนูก็มาคนเดียวนี่คะ หล่อนเถียง สองสิหนู ในท้องอีกคนไง หนูท้องไม่ใช่หรือ แล้วก็ไม่ต้องไปด่าแม่ครัวเขาหรอกนะ เขาไม่ได้มาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อรู้เอง ที่หนูคุยกับเจ้าขุนทองเมื่อกี้ หลวงพ่อก็ได้ยินหมดแล้ว จะให้บอกไหมล่ะ ว่าพูดอะไรกันบ้าง นายขุนทองยังไม่ได้ลุกออกไปล้างชาม จึงถือโอกาสอวดสรรพคุณของตนว่า หลวงลุงแพ้หนูแล้ว เขาท้องได้สามเดือนจริงๆนั่นแหละ หลวงลุงหาว่าสี่เดือน ท่านพระครูจึงพูดกับนางสาวเตย ผู้ซึ่งเริ่มร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ต่อหน้าท่านว่า ไงจ้าแม่หนู ท้องสี่เดือนทำไมถึงว่าสามเดือน นี่ขนาดหลวงพ่อไม่ได้ท้องเองยังรู้เลย แล้วทำไมตัวหนูไม่รู้ล่ะจ๊ะ นางสาวเตยจึงต้องคิดทบทวนเหตุการณ์ตั้งแต่ได้เสียกับไอ้หนุ่มเพื่อนบ้านกระทั่งรอบเดือนขาดไป แล้วก็ต้องยอมรับว่าหลวงพ่อท่านพูดถูกรอบเดือนของหล่อนหายไปสี่ครั้งก็แปลว่าหล่อนต้องท้องสี่เดือน ทำไมหลวงพ่อท่านถึงได้รู้อะไรอะไรได้มากมายนัก สงสัยคงเป็นผู้วิเศษแบบนี้ต้องเป็นผู้วิเศษแน่ๆหล่อนคิด หลวงพ่อไม่ใช่ผู้วิเศษหรอกหนู อย่าคิดไปไกลขนาดนั้น นางสาวเตยยิ่งประหลาดใจมากขึ้น เมื่อท่านรู้แม้กระทั่งว่าหล่อนคิดอะไรเช่นนี้ก็ป่วยการที่จะโกหกท่าน จึงพูดทั้งน้ำตาว่า หลวงพ่อคะหนูกลุ้มใจ ไอ้คนที่มันทำหนูท้องมันไม่ยอมรับว่าเป็นพ่อของลูกในท้องค่ะ หล่อนเล่าความจริง หนูอยากให้เขารับใช่ไหม ค่ะไม่งั้นหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนใครรู้เข้าหนูคงอกแตกตายแน่โดยเฉพาะพ่อกับแม่หนู แล้วหล่อนก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นคิดเครียดแค้นชิงชังเจ้าหนุ่มเพื่อนบ้านที่เป็นพ่อเด็กในท้อง เอาเถอะหยุดร้องไห้ได้แล้วหลวงพ่อมีวิธีที่จะทำให้คนรักของหนูเข้ามาแต่งงานกับหนูแต่หนูจะต้องไม่บวชชีตกลงไหม จริงหรือคะหลวงพ่อ ถามอย่างยินดีหล่อนเชื่อว่าท่านต้องทำได้เพราะท่านเป็นผู้วิเศษ จริงหรือไม่จริงก็ต้องคอยดูกันแต่หลวงพ่อก็ขอบอกไว้ก่อนว่ายังไงยังไงก็อนุญาตให้หนูบวชชีไม่ได้ หนูไม่บวชแล้วค่ะถ้าหลวงพ่อทำให้หนูได้แต่งงานกับเขาหนูไม่บวชค่ะ นึกว่าช่วยหนูเอาบุญเถิดนะคะ หนูหมดที่พึ่งแล้ว ครั้งแรกคิดจะฆ่าตัวตายแต่ใจไม่ถึง คนท้องสารภาพ อย่าเชียวนะหนูอย่าได้ฆ่าตัวตายเป็นอันขาด คนที่ฆ่าตัวตายต้องตกนรกถึงห้าร้อยชาติแล้วถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะต้องฆ่าตัวตายถึงเจ็ดชาติจึงจะหมดเวร มีตัวอย่างมาแล้วลูกศิษย์หลวงพ่อคนหนึ่งเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนประจำจังหวัด เคยมาเข้ากรรมฐานกับหลวงพ่อแล้วก็เกิดระลึกชาติได้ว่าเคยฆ่าตัวตายมาหกชาติแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แล้วหลวงพ่อไม่ช่วยเขาหรือคะ ช่วยไม่ให้เขาฆ่าตัวตายนะคะ ช่วยสิหนู หลวงพ่อก็พยายามจนสุดความสามารถแต่พ่อกับแม่เขาไม่ร่วมมือด้วย ในที่สุดเขาก็เลยผูกคอตาย แต่ก็ตายอย่างมีสตินะเพราะเขารู้ว่าจะต้องชดใช้กรรม ทำไมพ่อแม่เขาไม่ให้ความร่วมมือกับหลวงพ่อแล้วคะ หรือว่าเป็นตาสีตาสาไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่ใช่ตาสีตาสาหรอกพ่อเขาเป็นนายตำรวจส่วนแม่เขาเป็นครูประชาบาล แต่เขาไม่เชื่อที่หลวงพ่อบอก พอลูกสาวตายพากันมาร้องห่มร้องไห้ที่กุฏินี่ทั้งผัวทั้งเมียเลย บอกรู้อย่างนี้เชื่อหลวงพ่อก็ดีหรอก หลวงพ่อก็เลยตอบไปว่า มาเชื่อเอาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะถึงยังไงลูกสาวก็ไม่ฟื้นคืนชีพมาอีกแล้ว แม่หนูคนนี้ก่อนตายเขาก็สร้างบ้านให้พ่อแม่หลังใหญ่เชียว สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ตอนสร้างใช้เงินไม่กี่หมื่นแต่ตอนนี้ราคาหลายแสน แล้วเขาต้องไปตกนรกอีกไหมคะ ไม่ตกแล้วหนูก่อนตายเขาก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วนั่งกรรมฐานพ่อกับแม่ก็ไปทำงานแต่เช้า ก่อนไปเห็นลูกสาวนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระก็ไม่ได้สังหรณ์ใจ ตกเย็นเลิกงานมาก็ยังเห็นลูกสาวนั่งอยู่ในห้องพระ จึงเข้าไปเรียกคิดว่าเอ๊วันนี้อีหนูนั่งกรรมฐานนานจังปรากฏว่าเรียกเท่าไรลูกสาวก็ไม่ยอมลืมตา เลยเข้าไปจับตัวดูจึงรู้ว่าตายเพราะตัวเย็นชืดเลย ก็ไหนหลวงพ่อว่าเขาผูกคอตายไงคะ ก็ผูกคอตายนะสิคือเขานั่งอยู่ในห้องพระแต่ก็ใช้ผ้าสบายเฉียงพันรอบคอเอาไว้ ก็พันหลวมๆนี่แหละคือผูกคอตายพอเป็นพิธีว่างั้นเถอะ พวกชาวบ้านใกล้เรือนเคียงเขาเล่าให้พ่อแม่ของหนูคนนี้ฟัง ว่าเขาเห็นคนแต่งชุดขาวเดินกันให้ขวักไขว่ไปหมด ยังคิดว่าที่บ้านมีงาน หนูรู้ไหมที่ชาวบ้านเขาเห็นนั้นคือพวกเทวดา แสดงว่าเทวดามารับเอาไป แบบนี้ก็ไปสวรรค์สิคะ ถูกแล้วถ้าไปนรกยมบาลจะมารับ คนอื่นจะไม่เห็นแต่คนที่กำลังจะตายเขาจะเห็นคือเห็นยมบาลน่ะ แหม งั้นหนูก็โชคดีนะคะที่ไม่ได้ฆ่าตัวตาย ยิ่งกว่านั้นยังมาพบหลวงพ่อผู้เปี่ยมด้วยเมตตาอีก ไม่ต้องยอหลวงพ่อหรอกหนู ไงไงหลวงพ่อก็ต้องช่วยหนูอยู่แล้วแต่ที่สำคัญที่สุดหนูจะต้องช่วยตัวเองด้วย ต้องเพียรพยายามให้มากที่สุดแล้วหนูจะพบความสำเร็จ อย่าลืมนะหนูพระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร หญิงสาวคิดว่าท่านพระครูคงจะช่วยหล่อนด้วยการทำเสน่ห์ให้คนรักกลับมาหา จึงถามวิธีการที่ตนจะต้องปฏิบัติ แล้วหนูจะต้องทำอะไรบ้างคะหลวงพ่อ แล้วจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หนูก็ต้องทำตามที่หลวงพ่อแนะนำอย่างเคร่งครัด ส่วนค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียอะไรเลย แถมที่อยู่ที่กินก็ฟรีอีกด้วย อย่าคิดว่าหลวงพ่อจะทำเสน่ห์ให้นะหนู เรื่องเสน่ห์เล่ห์กลหลวงพ่อไม่ถนัด แล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่ทางที่จะแก้ปัญหา พวกที่ไปพึ่งหมอเสน่ห์มักจะถูกหลอกกันเสียมาก บางคนก็ถึงกับเสียเนื้อเสียตัวให้ แล้วพวกหมอเสน่ห์บาปไหมคะ บาปสิหนู ก็เขาทุกข์มาขอพึ่ง แล้วยังจะไปทำให้เขาทุกข์หนักขึ้นไปอีก พวกนี้ตายไปต้องตกนรก แล้ววิธีการของหลวงพ่อทำอย่างไรคะ วิธีของหลวงพ่อนั้นต้องใช้ปัญญาแก้ปัญหา คนที่มีปัญหาจะต้องมาเข้ากรรมฐาน ฝึกจิตให้สงบ เมื่อจิตสงบ ปัญญาก็เกิด ก็ใช้ปัญญานั้นแก้ปัญหาได้ วิธีนี้ดีที่สุด ไม่เป็นพิษเป็นภัย และไม่ต้องเสียเงินเสียทอง แต่การปฏิบัติก็ไม่ง่ายนัก ผู้ปฏิบัติต้องอดทน ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด ต้องตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าเราจะทำให้ได้ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของตัวเรา หลวงพ่อช่วยได้เพียงให้คำแนะนำเท่านั้น ส่วนเรื่องการปฏิบัติหนูต้องทำเอง หลวงพ่อจะเปรียบเทียบให้หนูเห็นง่ายๆ คือเวลานี้หนูเปรียบเสมือนคนไข้ที่มาให้หลวงพ่อรักษา หลวงพ่อเป็นหมอตรวจดูอาการแล้วก็รู้ว่าหนูเป็นโรคอะไร จะต้องให้ยาอะไรไปรับประทานจึงจะหาย เมื่อหมอเขาให้ยาแล้ว หน้าที่ของหนูก็คือ ต้องกินยาตามที่หมอแนะนำ ถ้าหนูไม่กินยา โรคไม่หาย หมอเขาจะกินยาแทนหนูก็ไม่ได้ จริงไหม จริงค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูขอเข้ากรรมฐานวันนี้เลยนะคะ หญิงสาวพูดอย่างปิติ รู้สึกว่าความทุกข์ที่สุมแน่นอยู่ในอกนั้น ถูกขจัดออกไปตั้งครึ่งตั้งค่อน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาพบพระใจดีมีเมตตาเช่นหลวงพ่อองค์นี้ คงเป็นบุญของหล่อนและลูกในท้องนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้เจ้าขุนทองพาไปอยู่สำนักชี ตอนเย็นให้หัวหน้าแม่ชีเขาพาขึ้นกรรมฐาน ปกติคนมาเข้ากรรมฐาน หลวงพ่อจะให้รับศีลแปด แต่สำหรับหนู หลวงพ่ออนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ คือให้รับแค่ศีลห้า จะได้ไม่กระทบกระเทือนลูกในท้อง ตอนเย็นหนูก็ไปทานอาหารที่โรงครัวได้ แล้วกี่วันถึงจะได้ผลคะหลวงพ่อ หล่อนถาม ท่านพระครูอยากให้หล่อนสบายใจจึงตอบไปตามที่เห็นหนอรายงาน อีกสิบห้าวัน หนูจำไว้เลยนะกลับไปจดไว้ก็ได้ วันนี้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ใช่ไหม นับต่อไปอีกสิบห้าวันสิถึงวันที่เท่าไร หญิงสาวนับนิ้วมือขยุกขยิกอยู่นาน หากก็ไม่สามารถตอบท่านได้ เพราะไม่รู้ว่าปีนี้เดือนกุมภาพันธ์มีกี่วัน นายขุนทองผู้ซึ่งยอมรับว่าเป็นผู้แพ้และนั่งฟังอยู่อย่างสงบเสงี่ยมจึงลุกขึ้นไปเปิดดูปฏิทินที่แขวนอยู่ข้างฝา วันที่สี่มีนาคมฮะหลวงลุง เขาบอก วันที่ห้าต่างหากข้าบอกให้นับต่อไปอีกสิบห้าวันก็แปลว่าวันนี้ไม่ต้องนับ ท่านพระครูพูดเรียบๆหากนายขุนทองก็รู้สึกว่าวันนี้เขาพ่ายแพ้ท่านเป็นคำรบสองแล้ว ครั้นจะลุกออกไปล้างชามก็เกรงจะถูกดุให้ต้องขายหน้าอีกเพราะท่านเคยกำชับไว้ว่า หากมีสตรีเพศมานั่งคุยกับท่านเขาจะต้องนั่งเป็นสักขีพยานจนกว่าผู้นั้นจะลากลับไป เอาละแม่หนูจำไว้นะว่าวันที่ห้ามีนาคมคนรักของหนูเขาจะมารับหนูที่นี่ มารับไปแต่งงาน เอาละ ไปได้ ขุนทองพาแม่หนูไปฝากที่สำนักชีแล้วตอนเย็นให้แม่ชีพามาขึ้นกรรมฐานด้วย ท่านสั่งนายขุนทอง หญิงสาวกราบท่านสามครั้งแล้วจึงลุกตามนายขุนทองออกไป พี่ขุนทองประเดี๋ยวหนูต้องไปเอาเสื้อผ้าที่โรงครัวก่อน หล่อนบอกเมื่อเห็นนายขุนทองมุ่งหน้าไปทางสำนักชี เออแล้วเอ็งจะไปด่าเขาไหม ด่าใคร คนพูดลืมไปแล้ว ก็ด่าพวกแม่ครัวไงเมื่อกี้เอ็งบอกจะด่าให้เปิงน่ะตอนนี้เปลี่ยนใจหรือยัง นางสาวเตยยังนึกไม่ออกจึงย้อนถามว่า ทำไมหนูต้องไปด่าเขาด้วยล่ะทำไม หล่อนจำไม่ได้จริงๆโธ่เว้ย นายขุนทองชักมีโมโห ก็ที่เอ็งหาว่าเขาไปบอกหลวงลุงเรื่องเอ็งท้องน่ะ เมื่อกี้เอ็งบอกจะด่าให้เปิงไงข้าถามว่าคิดจะด่าเขาอีกหรือเปล่าเอ็งนี่คงเอาสมองหมาปัญญาควายมาใช้แน่ๆเลย เขาว่า อ้าวไหนมาด่ากันง่ายๆล่ะพี่ ถึงจะปัญญาน้อยด้อยความรู้ขนาดไหนก็รู้ว่าอีกฝ่ายด่า ด่าซึ่งซึ่งหน้าเสียด้วย ก็จริงไหมล่ะ คนด่ายังคงเถียง ฉันจะโง่หรือฉลาดมันก็ไม่เกี่ยวกับใครเรื่องอะไรมาด่าฉัน ถือดียังไงเฮ้ นางสาวเตยชักโกรธจึงเปลี่ยนสรรพนามจากหนูมาเป็นฉัน เปล่าหรอกนะเอ็งอย่าทำโกรธไปเลยก็ข้าถามเอ็งดีๆอยากทำไม่รู้เรื่องนี้นะ เห็นหญิงสาวโกรธนายขุนทองจึงพูดกลบเกลื่อน อ๋อ หนูเพิ่งนึกได้ แม่หนูมันโง่จริงๆนั่นแหละแล้วยังจะมาโกรธพี่อีกขอโทษด้วยนะพี่นะ นางสาวเตยขอรู้แก่โทษเมื่อนึกขึ้นได้ว่าพูดอะไรเอาไว้ เออพูดอย่างนี้ค่อยรู้เรื่องกันหน่อยตกลงเองหาคำตอบให้ข้าได้หรือยังล่ะ ได้แล้วจ้าหนูกำลังจะบอกพี่เดี๋ยวนี้ไงว่าหนูไม่ด่าพวกเขาแล้วเพราะพวกเขาไม่ได้เอาเรื่องของหนูไปเล่าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อท่านรู้เองเพราะท่านเป็นผู้พิเศษ แต่ถึงพวกเขาจะเอาไปบอกท่าน หนูก็จะไม่ด่าเพราะยังต้องฝากปากฝากท้องไว้เขาอีกตั้งสิบห้าวัน ไปทำตัวเป็นศัตรูกับเขามันก็ไม่สมควร จริงไหมล่ะพี่ จริงจริงที่สุดในโลกแหม เอ็งนี่ฉลาดรอบคอบดีจริงๆพับผ่าสิ คนที่ด่าอยู่หยกหยกเปลี่ยนมาเป็นชม